ถ้าคุณแม่ต้องการที่จะชันสูตรร่างของน้อง เดี๋ยวจะดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด เรื่องการพิสูจน์ทราบไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว เดี๋ยวถ้าแม่ติดขัดอะไรบอกผม เดี๋ยวจัดการให้ สวัสดีค่ะ พบกับทันข่าวทันดารา เรามารับชมข่าวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หนุ่มกรรชัยว่าไงเมื่อคุณแม่ผิงชญาดา ลังเลเก็บร่างชันสูตร กรรชัยบอกแบบนี้หลังแม่ลังเล จากกรณีการเสียชีวิตของนักร้องสาวผิงชญาดา หลังนวดบิดคอ โพสต์แชร์อุทาหรณ์ไว้ในเฟซบุ๊กก่อนป่วย และเสียชีวิตในเวลาต่อมา ซึ่งล่าสุดคุณแม่ แฟนหนุ่มและผู้จัดการ เปิดใจในรายการโหนกระแส ในวันนี้ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งบางช่วงบางตอนคุณแม่เผยถึงเรื่อง เก็บร่างของน้องผิงที่มีความไม่สบายใจด้วย โดยบอกว่าเพราะทุนไม่มี ถ้าเก็บไว้นานก็ไม่รู้จะเอาทุนที่ไหน แค่ทำงานศพก็เป็นหลักแสนแล้ว ก็ทำหลายวัน ขอกลับไปปรึกษาญาติๆก่อน ยิ่งยื้อไว้นานยิ่งไม่มีทุน จะเป็นหนี้เป็นสินอีกครั้ง หนุ่มกรรชัยบอกว่าถ้าคุณแม่ต้องการที่จะชันสูตรร่างของน้อง เดี๋ยวจะดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้ เรื่องการพิสูจน์ทราบไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว เดี๋ยวถ้าคุณแม่ติดขัดอะไร บอกผมเดี๋ยวผมจะจัดการให้ ถ้าแม่อยากพิสูจน์รับข้อเท็จจริงว่าเกิดจากอะไร ถ้าผ่านการชันสูตรน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุด ยังไงเดี๋ยวแม่บอกจะประสานเรื่องให้ เรื่องค่าใช้จ่ายไม่ต้องห่วงตรงนี้ ถ้าแม่โอเคไม่เป็นไร ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามขนบธรรมเนียม ก็เอาที่แม่อยากให้เป็น